สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานการณ์ทองคำในรอบบ่ายวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เปิดบัญชีกับ เอ็กซ์ เอ็ม ในวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สำหรับสถานการณ์ทองคำในรอบบ่ายวันนี้นะครับ นักลงทุนโดยรวมแล้วเนี่ยตัวทองคำเหมือนจะยังมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับ ล่าสุดก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ในระหว่างวันที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ บริเวณจุดดังกล่าวโดยได้รับแรงหนุนนะครับจากการที่ตัวของดัชนีดอลลาร์มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ถึงแม้ในเวลาปัจจุบันเนี่ยตัวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับจะยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรที่ชัดเจนนัก มีการวิ่งสลับกันไปมานะครับระหว่างการขึ้นแล้วก็การปรับตัวอ่อนค่าลงครับ ก็ถือว่ายังไม่ได้สร้างแรงหนุนหรือว่าแรงลบอะไรให้กับราคาทองคำเท่าไหร่ ในส่วนของตัวการคาดการณ์จากนักวิเคราะห์นะครับเรามาดูกันสักนิดหนึ่งล่าสุดแล้วเนี่ยสำนักข่าว เอฟ เอ็กซ์ Street มีการรายงานถึงบทวิเคราะห์จาก ที ดี Securities นะครับเขาบอกว่าตัวของราคาทองคำเนี่ยในเร็วๆนี้อาจจะวิ่งไปแตะที่ระดับบริเวณใกล้เคียงกับ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็เป็นได้เหมือนกันโดยได้ให้ในส่วนของตัวเหตุผลนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกานะครับเหมือนจะมีการปรับตัวอ่อนค่าต่อเนื่องเลย แล้วก็การคาดการณ์ในอนาคตเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวอ่อนค่าด้วยเหมือนกัน ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแรงหนุนมากกว่าแรงลบนะครับบริเวณใกล้เคียงนะ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีแนวต้านอีกหลายชุดเลยนะครับที่พี่ๆนักลงทุนจะต้องจับตาดูกันเป็นพิเศษครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเพราะว่าตัวสำนักข่าว เอฟ เอ็กซ์ Street นะครับยังไม่ได้ให้ตัวของแนวรับแนวต้านมาอย่างชัดเจนนะครับเราไปดูตัวเทคนิคตัวนี้ที่ผมนำมาฝากกับทุกๆท่านนิดหนึ่งแล้วกันเป็นแนวโน้มส่วนตัวนะครับที่นักลงทุนอาจจะสามารถนำไปใช้ได้ปัจจุบันนะครับในส่วนของตัวกลยุทธ์ที่ผมใช้อยู่นี้เราจะมีแนวรับทองคำอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง นะครับแล้วก็แนวต้านด้านบนเนี่ยที่เป็นแนวต้านตัวที่ใกล้ที่สุดเลยนะครับจะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ กับตัว หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้าจุดหกสาม ครับซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำนักข่าวได้ให้เอาไว้ตั้งแต่ในช่วงของเมื่อวานนะครับถือว่าเป็นเป้าหมายแต่ก็ยังคงเงื่อนไขเดิมนะครับคล้ายคลึงกับที่สำนักข่าวได้แจ้งเอาไว้ก็คือตัวของราคาทองคำคุณจะต้องสามารถขึ้นไปเบรกบริเวณ หนึ่งพั พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก ให้ได้ก่อน ถึงจะสามารถไปที่เป้าหมายต่อไปได้ครับ เพราะว่าบริเวณด้านบนนี้ก็ถือว่าเป็นแนวที่มีความหนาพอสมควรเลย อย่างในช่วงของคืนที่ผ่านมาเทสแล้วหนึ่งรอบนะครับ ไม่ผ่านก็มีการปรับตัวล่วงลงมาเป็นพันจุดด้วยเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามครับ การปรับตัวอ่อนค่าลงมาของทองคำเนี่ยเราจะถือว่ายังไม่ได้เสียรูปทิศทางฝั่งขาบายนะครับ โดยภาพรวมแล้วก็ยังสามารถมองเป็นทิศทางฝั่งขาขึ้นได้เหมือนเดิมครับ นี่ก็คือในส่วนของการสรุปสถานะทองคำในช่วงบ่ายวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ที่ เอ็กซ์ เอ็ม เรามองหาวิธีการที่จะตอบแทนลูกค้าของเราอยู่เสมอสำหรับความภักดีและการสนับสนุนจากลูกค้าที่มีให้กับเรา ขอแนะนำโปรแกรมแนะนำเพื่อนของ เอ็กซ์ เอ็ม เชิญชวนเพื่อนของคุณมาเข้าร่วมกับ เอ็กซ์ เอ็ม คุณสามารถได้รับเงินสูงสุด สามสิบห้า เหรียญสำหรับการแนะนำที่สำเร็จแต่ละครั้ง ยิ่งคุณเชิญชวนเพื่อนเข้ามาได้มากเท่าใด คุณก็ยิ่งจะได้รับเงินมากขึ้นเท่านั้น แชร์ลิงก์ของคุณไปบนโซเชียลมีเดียหรือเชิญชวนเพื่อนผ่านทางอีเมล และติดตามความคืบหน้าของเพื่อนที่คุณแนะนำมาได้ทางแดชบอร์ด แล้วเพื่อนของคุณล่ะ พวกเขาจะได้รับเครดิต ห้าสิบ เหรียญสำหรับใช้ในการเทรด ใช้แล้วมันง่ายมาก มาเข้าร่วมโปรแกรมแนะนำเพื่อนของ เอ็กซ์ เอ็ม และเริ่มรับเงินได้แล้ววันนี้